Audio Jungle.
รายงานผลการดำเนินการโรงเรียนบ้านช่อผกา ภายใต้โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านช่อผกาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลช่อผกา อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง เปิดจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนจำนวน สามร้อยสี่สิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน ชื่อผู้บริหารสถานศึกษา นายพิเชษฐ์ จันทร์ศรี วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านช่อผกา โรงเรียนบ้านช่อผกาจัดการศึกษาบนหลักธรรมาภิบาลตามมาตรฐานการศึกษา มุ่งพัฒนาระบบเทคโนโลยี สร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้คู่ชุมชน ผู้บริหารและครูมืออาชีพ ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณภาพ มีทักษะชีวิตสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ ส่งเสริมการเรียนรู้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ นักเรียนมีทักษะชีวิตทางการเกษตร คำขวัญ โรงเรียนดี นักเรียนเด่น เน้นการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม มุ่งนำการเกษตร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านช่อผกา ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและรายได้ โดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลาง Schoolbird Best Integrated Rural Development ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิมีชัยวีระไวทยะ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของโรงเรียนบ้านช่อผกา ในการพัฒนาโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับทุกคนในชุมชน เป็นศูนย์กลางของการพัฒนา เป็นสถานที่ฝึกทักษะชีวิต ฝึกอาชีพ และการทำธุรกิจ รวมทั้งเป็นการเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับโรงเรียน นักเรียน ผู้ปกครอง และคนในชุมชน เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านช่อผกา ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน และผู้เกี่ยวข้อง ให้สมัครเพื่อขอเข้าร่วมโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา และได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนารุ่นที่ สาม Partnership School ภายใต้ความร่วมมือ และได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิมิตซูบิชิอิเล็กทริกไทย และมูลนิธิมีชัยวีระไวทยะ โรงเรียนบ้านช่อผกา ภายใต้โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา ได้ดำเนินการโครงการและกิจกรรมเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สร้างการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆในการบริหารจัดการร่วมพัฒนา โรงเรียนได้ดำเนินการให้ภาคส่วนต่างๆ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาและส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง มูลนิธิมิตซูบิชิอิเล็กทริกไทย สอง มูลนิธิมีชัยวีระไวทยะ สาม โรงเรียนมีชัยพัฒนา สี่ มูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กเยาวชน ห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ หก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง เจ็ด เขตพัฒนาการศึกษาอำเภอชำนิ แปด สำนักงานเกษตรอำเภอชำนิ เก้า สถานีตำรวจภูธรชำนิ สิบ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านหนองตะเปล่ง สิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลช่อผกา สิบสอง ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลช่อผกา สิบสาม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านช่อผกา คณะศิษย์เก่าและผู้ปกครองนักเรียน สอง พัฒนาคุณภาพและสร้างนวัตกรรมการบริหารจัดการของสถานศึกษา ให้สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตให้แก่ผู้เรียน เมื่อโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา โรงเรียนได้ดำเนินการวางแผน วิเคราะห์ปัจจัยในการพัฒนาโรงเรียนด้านต่างๆ ร่วมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งได้ปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางของโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา ภายใต้นวัตกรรมการบริหาร Super Six C Model ดังนี้ วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านช่อผกา โรงเรียนบ้านช่อผกา จัดการศึกษาบนหลักธรรมาภิบาลตามมาตรฐานการศึกษา มุ่งพัฒนาระบบเทคโนโลยี สร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้คู่ชุมชน ผู้บริหารและครูมืออาชีพ ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณภาพ มีทักษะชีวิตสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ ส่งเสริมการเรียนรู้ น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ นักเรียนมีทักษะชีวิตทางการเกษตร คำขวัญ โรงเรียนดี นักเรียนเด่น เน้นการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม มุ่งนำการเกษตร สาม สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของทุกคนในชุมชน เป็นศูนย์กลางการพัฒนาทักษะและคุณภาพชีวิต โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ อาคารสถานที่ภายในโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของทุกคนในชุมชน และเป็นศูนย์กลางการพัฒนาทักษะและคุณภาพชีวิตดังนี้ หนึ่ง พัฒนาสร้างและปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรร่วมกับผู้ปกครอง พี่น้องในชุมชน ภายใต้การสนับสนุนของมูลนิธิมีชัยวีระไวทยะ สอง ปรับปรุงอาคารสถานที่สร้างบรรยากาศส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกับชุมชน สาม เป็นสถานที่ตั้งให้บริการศูนย์อินเทอร์เน็ตชุมชนของตำบลช่อผกา ให้แก่นักเรียนและพี่น้องในชุมชน ภายใต้การสนับสนุนของคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ สี่ จัดกิจกรรมความมั่นคงทางอาหารและรายได้ของผู้สูงอายุในเขตพื้นที่บริการ โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิมีชัยวีระไวทยะ สี่ สถานศึกษาได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างทั่วถึง นำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการสร้างโอกาสให้กับนักเรียนในการพัฒนาอย่างทั่วถึง เพื่อนำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาดังต่อไปนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ ร่วมกับมูลนิธิมิตซูบิชิอิเล็กทริกไทย ภายใต้โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา สอง สนับสนุนส่งเสริม รวมทั้งวางรากฐานการศึกษาเพื่อการประกอบอาชีพตามความสนใจของนักเรียน จัดกิจกรรมตลาดนัดจรกาจากกองทุนธุรกิจนักเรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิมีชัยวีระไวทยะ สาม ปรับปรุงพัฒนาและจัดหาคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา โดยได้รับจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง กิจกรรมโรงเรียนบ้านช่อผกาภายใต้โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา ที่ได้รับการสนับสนุนโดยมูลนิธิมิตซูบิชิอิเล็กทริกไทย และมูลนิธิมีชัยวีระไวทยะ มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ ส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และมีความสุขในการเรียนรู้ สอง กิจกรรมพัฒนาปรับปรุงแปลงเกษตร โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาปรับปรุงแปลงเกษตร โดยนักเรียนมีพื้นที่รับผิดชอบแปลงเกษตรทุกระดับชั้น ประกอบไปด้วย ระดับชั้นอนุบาล แปลงผักและมะเขือในเข่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง แปลงผักและมะเขือในเข่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง แปลงผักบุ้งและมะเขือในเข่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม การเพาะถั่วงอก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ แปลงเกษตรปลูกพริก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า แปลงเกษตรลอยฟ้าปลูกผัก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก แปลงเกษตรมะเขือในเข่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง แปลงเกษตรผักบุ้งไฮโดรน้ำนิ่ง และสวนมะม่วงในวงบ่อ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง แปลงเกษตรมะนาวในวงบ่อ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม แปลงเกษตรฝรั่งกิมจูและโรงเรือนเห็ด ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ มีทักษะในการทำเกษตรเหมาะสมกับช่วงวัย เป็นไปตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านช่อผกาที่ว่า นักเรียนมีทักษะชีวิตทางการเกษตร สาม ค่ายวิชาการเสริมสร้างทักษะวิชาชีพทางการเกษตร โรงเรียนได้ดำเนินการเสริมสร้างทักษะทางการเกษตรให้กับนักเรียน โดยจัดกิจกรรมค่ายวิชาการเสริมสร้างทักษะวิชาชีพทางการเกษตรให้กับนักเรียน สี่ กิจกรรมธนาคารโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดตั้งธนาคารโรงเรียน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิมีชัยวีระไวทยะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ผู้ปกครอง และพี่น้องในชุมชนเขตพื้นที่บริการ ได้มีการออมเงิน นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้ผู้ปกครองนักเรียน สามารถกู้เงินไปลงทุนประกอบธุรกิจ หรือทำการเกษตรในครอบครัวได้ โดยมีระเบียบและขั้นตอนอย่างเป็นระบบและชัดเจน ห้า กิจกรรมกองทุนธุรกิจนักเรียน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจัดตั้งกองทุนธุรกิจนักเรียน ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา มีนักเรียนได้จัดตั้งกลุ่มเพื่อประกอบร้านค้าจำหน่ายสินค้าดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง ร้านบ้านขนมหวานเบเกอรี่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กลุ่มที่สอง ร้านชานมปุ๊บปั๊บ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง กลุ่มที่สาม ร้านป่นน้ำแข็งเกล็ดหิมะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสอง กลุ่มที่สี่ ร้านไข่ม้วนม่วนใจ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสอง กลุ่มที่ห้า ร้าน Amazing ปัง ปังปุริเย่ ขนมปังสดรสชาติอร่อย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก กลุ่มที่หก ร้านปลาหมึกย่างแซ่บซีด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กลุ่มที่เจ็ด ร้านปังปิ้งอาเป่า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง กลุ่มที่แปด ร้านกล้วยฉาบพลาซ่า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้ในการประกอบอาชีพ รู้หลักการทำธุรกิจ สามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้อย่างมีความสุข หก กิจกรรมสร้างความมั่นคงทางอาหารและรายได้ให้กับผู้สูงอายุ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมสร้างความมั่นคงทางอาหารและรายได้ให้กับผู้สูงอายุ ภายใต้โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาให้กับผู้สูงอายุ ห้า ท่าน โดยจัดให้มีนักเรียนเป็นผู้ช่วยหนึ่งคนต่อผู้สูงอายุหนึ่งท่าน ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีความมั่นคงทางอาหาร และมีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าผลผลิตทางการเกษตรให้กับโครงการอาหารกลางวัน เจ็ด โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โรงเรียนได้จัดทำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โดยมีแปลงผัก และมีการเลี้ยงสัตว์เชิงธุรกิจ เช่น เลี้ยงไก่พันไข่ เลี้ยงหมู เลี้ยงปลา และส่งเสริมให้นักเรียนนำสินค้าทางการเกษตรไปจำหน่ายในชุมชน และออกงานแสดงสินค้าร่วมกับพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์ ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะทางการเกษตร และมีรายได้เสริมระหว่างเรียน นอกจากโครงการและกิจกรรมต่างๆ ภายใต้โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาแล้ว โรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนในการจัดการศึกษา จัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ จากทุกภาคส่วนดังนี้ โครงการทำนาร่วมกับชุมชน เพื่ออาหารกลางวันนักเรียนมัธยมศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องในชุมชนบ้านช่อผกา และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลช่อผกา โครงการยุวเกษตรกร โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอชำนิ พลังงานทดแทนแปลงเกษตรไฟโซลาร์เซลล์ โดยได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ กิจกรรมผ้าป่าข้าวเปลือก โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนในเขตพื้นที่บริการจำนวน ห้า หมู่บ้าน ประกอบไปด้วยบ้านหนองเสม็ดน้อย บ้านโคกระหาด บ้านช่อผกา บ้านบุ และบ้านโคกตาแก้ว โครงการครูแด ให้ความรู้ต้านภัยจากยาเสพติด โดยได้รับการสนับสนุนจากสถานีตำรวจภูธรชำนิ โครงการส่งเสริมสุขภาพจิต ป้องกันโรคที่เกิดในวัยเรียนและเยาวชน โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลช่อผกา โครงการจิตอาสาสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาโรงเรียนและชุมชนให้น่าอยู่ ได้รับการสนับสนุนจากผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านช่อผกา ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการมูลนิธิมิตซูบิชิอิเล็กทริกไทย และมูลนิธิมีชัยวีระไวทยะ ที่ให้การสนับสนุนดูแลช่วยเหลือโรงเรียนบ้านช่อผกา ภายใต้โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาด้วยดีตลอดมา ขอขอบพระคุณค่ะ